ช่วง Golf Star โดยอิดิมิสึสุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาพบกับครอบครัวนักกอล์ฟคุณพ่อเป็นนักกอล์ฟในระดับ single handicap ส่วนคุณลูกทั้งสองคน เป็นฝาแฝดมีฝีมือระดับที่เรียกได้ว่าไปเล่นที่สหรัฐอเมริกามาแล้ว ขอเชิญพบกับครอบครัวกันทา
ผมชื่อสมปองกันทานะครับเป็นคุณพ่อของน้องลิลลี่และก็น้องหลุยนะครับ แล้วก็ มีน้องเล็กอีกคนหนึ่งนะครับก็เพิ่งหัดเล่นกอล์ฟเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับทางรายการที่เชิญออกมาออกในส่วนของ Golf Channel ในส่วนของ Clubhouse ครับ
ครับ คนพี่แฝดพี่เป็นสุภาพสตรีแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญยรัตน์กันทาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องลิลลี่ค่ะ อายุเจ็ดปีค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพาค่ะ
อืมโอเคอ้าวแฝดน้องน้องหลุย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญยฤทธิ์กันทาครับ ชื่อเล่นชื่อ น้องหลุยครับ
เรียนที่ไหน
เรียนที่สารสาสน์วิเทศบูรพาครับ
กีฬาทุกชนิดนี่ก็มีประโยชน์หมดนะครับเพื่อให้เด็กได้พัฒนาการกีฬากอล์ฟนะครับก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้นอกห้อง
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวนักกอล์ฟหมดนะคุณสมปองครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าที่ลูกเล่นกอล์ฟเนี่ยเพราะเห็นว่าคุณพ่อ เอ่อแข่งขันชนะแล้วก็ได้ไปเล่นที่แอฟริกาใต้อย่างนั้นใช่ไหมฮะลองเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยอะ
ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับก็ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็คือมีกอล์ฟรายการของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand นะครับจัด Qualify ในส่วนของตัวแทนประเทศไทยนะครับเพื่อหานักกอล์ฟสามท่านนะครับไปแข่งที่เซาท์แอฟริกานะครับเผอิญว่าผมก็มีเข้ารอบในส่วนของภูมิภาค นะครับแล้วก็ไปแข่งรอบ ระดับประเทศที่บันยันนะครับแล้วก็เผอิญได้นะครับในส่วนของ
ไม่บังเอิญหรอกฮะต้องมีฝีมือ
คลาสบี ครับ
ถึงได้ได้
ครับผมวันนั้นจำได้เลยครับว่า
แล้ว
ได้แค่หนึ่งเบอร์ดี้ครับแล้วก็ได้เข้ารอบในส่วนของ flight B นะครับ
อืมโอ flight B
อ่า ไม่มีมี flight A flight B แล้วก็ lady สามท่านครับเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ต้องไป แข่งขันที่โน่น
แล้วไปแข่งที่สนามอะไรที่แอฟริกาใต้เมืองอะไร
ที่ไปเนี่ยจะเป็นตอนใต้ของแอฟริกาใต้เลยเป็นเมืองจอร์จเมืองจอร์จครับชื่อจอร์จนะครับเป็นของแฟนคอร์สนะครับเป็นสนามแฟนคอร์สนะครับจากนั้นก็จะมีสนามที่เป็นของเออร์นี่เอลที่จะมี
เคปทาวน์ อ๋อเมืองจอร์จอ่า อืม
academy ตรงนั้นด้วย
อืมยากไหม
นะครับ ครับ ยากครับเป็นระดับสนามระดับแชมเปี้ยนชิพครับ
อืมแถวนั้นเนี่ยหญ้าเขาใช้คิคุยู
โอ้ใช่ครับตัวลาฟเนี่ยคิคุยูเลยครับเหนียวมาก
อืม
ครับ
เออแล้วแล้วเป็นไงผลงานที่ไปเล่นที่นู่น
ผลงานที่โน่นนะครับก็แข่งทั้งหมดสามวันนะครับก็เก็บคะแนนนะครับวันแรกก็
ครับ
ทีมไทยก็ขึ้นนำตั้งแต่วันแรกเลยนะครับแล้วก็วันที่สองก็รักษาอันดับได้นะครับอันดับวันที่สามเองก็ ก็เข้าอันดับที่หนึ่งนะครับทั้งสามคนก็จะมี มีถ้วยกลับหมดเลยนะครับ flight A ก็จะได้ที่หนึ่งนะ
อืม
flight lady ได้ที่สองนะครับผมก็จะได้ที่สามก็มีถ้วย แล้วก็มีถ้วยใหญ่จะเป็นของระดับประเทศนะครับ
เก่ง เก่ง
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น
แล้วเป็นยังไงเห็นคุณพ่อได้ไปแอฟริกาแล้วน้องลิลลี่อยากไปด้วย
ค่ะ
หรือตอนนั้นน้องลิลลี่ก็ไปกับคุณพ่อด้วย
ไม่ค่ะไม่ได้ไปค่ะ คือหนูเห็นคุณพ่อไปแล้วหนูอยากไปบ้างค่ะ
ทีนี้อยากไปบ้างก็เลยต้องเล่นกอล์ฟ
ค่ะ
ก็เลยไปหัดกอล์ฟ
ค่ะ
หัดที่ไหนคะ
หนูหัดเล่นกอล์ฟตอนแรกก็ที่บ้านค่ะ แล้วพอ เริ่มเล่นได้แล้วก็ไปที่สนามไดค่ะ
อืม น้องน้องหลุยก็อยากเห็นคุณพ่อได้ไปแอฟริกาใต้ก็อยากไปเหมือนกัน
ใช่ครับ ตอนนั้นสี่ขวบครับ
สี่ขวบแล้วตอนนี้กี่ขวบ
เจ็ด
อ๋อเพิ่งจะสามปีที่แล้วนี่เองนะฮะแต่ขนาดสามปีที่แล้วเนี่ยหนูเล่นจนได้ไป เล่นที่อเมริกาคนไหนคนไหนนะที่ไปเล่นที่ทอริพาย สนามทอริพายอะ
นะครับนี่ที่ไปพัดนะครับผม
จำได้ไหมครับหลุยอะ
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่เลย
ครับก็ที่ไปอเมริกาเมื่อประมาณช่วงเดือนเจ็ดที่ผ่านมาก็นะครับก็จะไปแข่งด้วยกันสองรายการ ทั้งสองคนก็จะเป็นอยู่ในคลาส
อืม
F
แล้วมันไม่อยู่ในช่วงโควิดเหรอ
ครับ อยู่ในช่วงโควิดเลยครับช่วงนั้นก่อนเดินทางนี้ก็มีการตรวจ ค่อนข้างจะเข้มงวดเลย
อืมอืมอืม
นะครับช่วงนั้น
ครับ
นะครับก็ไป นะครับก็ไปแข่งสองรายการรายการแรกก็เป็นรายการ เอฟ ซี จี International นะครับอันนี้เด็กนานาชาติไปแข่งนะครับทั้งสองคนก็ไปแข่งสองวันนะครับเดินเป็นการเดิน
อืม ที่ไปแข่งเนี่ยได้รับการคัดเลือกไป
นะครับ ครับใช่ครับผม
จากอะไรฮะ
จากของทาง ที จี เอส่วนกลาง
ของทีจีเอ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ครับผมก็ไปคัดตัวที่ Royal Hill นะครับก็ได้สิทธิ์ไปตรงนั้น
อืม โรยัลฮิลนครนายก
ครับ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ
สองคนแล้วแล้วเป็นคู่แฝดแล้วใครเก่งกว่ากัน
เก่งคนละแบบค่ะ
ทำไมอ่ะลิลลี่เก่งเก่งอะไร
เหล็กแล้วก็ driver ค่ะหลุยจะเป็นเรื่องชิปกับเรื่องพัตค่ะ
อ๋อหลุยชิปกับพัดเก่ง เนาะแต่ลิลลี่เก่ง เหล็กแล้วชอบไหมลูกชอบชอบกีฬากอล์ฟไหม
ชอบค่ะ เพราะว่า เอ่อตอนแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ตอนหลังๆคุ้มค่ะ
อ่ะแล้วหลุยชอบไหม
ชอบครับ
ชอบ ชอบชอบเนี่ยแล้วคิดว่าอนาคตกอล์ฟเนี่ยหลุยอยาก อยากไปถึงไหน อยากเป็นโปรไหม
เป็นโปรครับ
อยากเป็นโปรแล้วชอบใครที่ที่เป็นโปรอยู่ในปัจจุบัน
ก็จะเป็นไทเกอร์วูดครับ
อ่าไทเกอร์ชอบไทเกอร์หมดเลย นะฮะลิลลี่ชอบใครคะ
โปรจีนค่ะ
ชอบโปรจีนทำไมถึงชอบโปรจีน
โปรจีนเขาตีเก่งมากค่ะ
ในนี้บอกว่าหลักคิดของน้องลิลลี่ว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นเกมแห่งความผิดพลาด ต้องควบคุมความผิดพลาดด้วยตัวเองให้ดีที่สุด แล้วเกมก็จะออกมาดี
ค่ะใช่ค่ะ
มันมันเป็นเกมแห่งความผิดพลาดยังไง
ก็คือถ้าหากว่าเราผิดพลาดแต่ถ้าหากว่าเราไม่คุมความผิดพลาดมันก็จะ แย่ค่ะแต่ถ้าหากว่าเราคุมได้มันก็จะออกมาดีเองค่ะ
เป็นไงฮะคุณพ่อครับ
ครับ
อยากจะสนับสนุนลูก ทั้งสองคนในกีฬากอล์ฟให้ไปถึงไหนยังไงฮะ
ก็ หลังจากที่เขาเริ่มเล่นกอล์ฟแล้วก็เริ่มเหมือนมีมีมีแววแล้วก็พาออกแข่งเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าผลงานของน้องทั้งสองคนก็โอเคนะครับก็ประทับใจทั้งคู่เลยแล้วก็คาดหวังไว้ว่าเนี่ยพอโตมาเนี่ยนะครับก็อยากให้เป็นโปรกอล์ฟนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็จะมีช่วงอายุสักประมาณ
อืม อืม
สิบสามถึงสิบห้า เนี่ยก็จะเป็นการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะไปสายอาชีพเลยไหมหรือจะไปสายไหนนะครับแต่มั่นใจว่าถ้าสองคนยังทำผลงานได้ดีและรักในกีฬากอล์ฟเนี่ยผมมั่นใจว่าทั้งคู่เนี่ยก็อยากจะสนับสนุนเขาให้ไปได้สูงที่สุดเลยครับ
อืม อืม อืมมันไม่ง่ายนะครับ
ครับ ครับผมก็อันนี้ก็มี หาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกว่าที่จะไปถึงจุดตรงนั้นได้ก็ไม่ธรรมดา
อืม บางคนนี่อยู่กับสนามซ้อมตั้งแต่พอตื่นขึ้นมาก็เข้าซ้อมจนกระทั่ง ตะวันตกดิน
ครับ
อะไรทำนองนี้นักกอล์ฟจะเป็นอย่างนี้กันหมดนะฮะ แล้วมันต้องใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเยอะมาก และคิดว่าน้องสองคนเนี่ย ไปได้
ครับผม
เขามีความชอบอยู่แล้ว
ครับ
กีฬากอล์ฟมันต้องชอบก่อน
ใช่ครับ
ถ้าไม่ชอบเนี่ยเลิกคุยกันเลย
ใช่ครับ
อืม
จุดเริ่มต้นคือเขาชอบนะครับแล้วก็ แต่ตอนนี้ก็คือยังเด็กอยู่ก็จะให้เล่นให้แบบมีเรื่องของความสนุกสนานเข้ามาเกี่ยวข้องแต่พอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยตอนนี้จะเริ่มเข้าแปดขวบเนี่ยก็จะเริ่มมีการ ตารางในการฝึกซ้อมเนี่ยค่อนข้างจะมากขึ้นนะครับแล้วก็เอาอย่างที่บอกวิทยาศาสตร์การกีฬาตอนนี้ก็ให้เริ่มหัดเดินบ้างแล้วบางรายการเนี่ยที่ไปแข่งเนี่ยก็จะมีการเดินทีออฟแล้วเดินหาหากรีนเลยนะครับอันนี้ก็ฝึกร่างกายด้วย
อืม แล้วคุณพ่อเนี่ยได้ดูแลลูกทั้งสองคนในเรื่องของการบริหารเวลา โดยเฉพาะเรื่องการเรียนกับการซ้อมเนี่ยทำยังไงฮะ
คือเรื่องของการบริหารเวลาเนี่ยนะครับก็จะมีช่วงเรียนเนี่ยโอเคด้วยที่ว่าโควิดด้วยตอนนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนประมาณหนึ่งปีแล้วก็จะมีเรียนออนไลน์นะครับในช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับประมาณหลัง
อืม
สี่โมงเย็นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ซ้อมกีฬากอล์ฟครับอันนี้ก็จะซ้อมกันเกือบจะทุกวันนะครับก็จะมีทางทีมโปรแล้วก็ทีมโค้ชเข้ามาช่วยสอนช่วยติวนะครับอันนี้ก็เป็นจะเป็นแทบทุกวันนะครับที่น้องสองคนที่จะซ้อมครับ
ในคนไหนได้โฮอินวันมาแล้ว
หนูค่ะ
สนามไหนคะ
ที่อเมริกาตอนออกรอบ
อ๋อที่อเมริกาเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
พ่อบอกว่าให้ตีไปกลางกรีนเพราะว่าหลุมมันอยู่ติดกับซ้ายทางขวาแล้วพอหนูตีไปมันเฟดแล้วไปหาเนระไม่เจอเลยมาดูในหลุม
แต่ได้โฮอินวันเลยในครั้งแรกและครั้งเดียวตอนนี้หนูหนูไดเนี่ยหัวไม่หนึ่งเนี่ยไดไกลเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบหลาค่ะ
ฮะ ร้อยแปดสิบหลาเชียว
ครับไกลจริงครับตัวนี้
โอ้ไม่ธรรมดานะฮะ
ครับ ในเด็กระดับอายุเท่านี้ได้ร้อยแปดสิบ
เออรู้เปล่าว่าพี่จีนเนี่ยเขาได้ไกลเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
พี่จีนเนี่ยเขาได้ประมาณสองร้อย สองร้อยแปดสิบ สองร้อยสองเจ็ดสองแปดนะพี่จีนเนี่ยนะฮะ ถ้าพี่แพตตี้เนี่ยสามร้อยเท่าผู้ชาย อืมนั่นแหละโตขึ้นมาเนี่ยหนูคงจะได้ใกล้เคียงกับพี่จีนกับพี่แพตตี้แน่นอนเลย นะแต่หนูอย่าเพิ่งเบื่อซะก่อน สำหรับ กีฬากอล์ฟนะถ้าหนูเบื่อแล้วเนี่ยมันจะ มันจะเตลิดไปเลย อืม นะครับคิดว่าจะให้ลูกเล่นทีมชาติไหม
ก็คาดหวังเหมือนกันครับว่าถ้าโตขึ้นมาเนี่ยในช่วงอายุที่คัดทีมชาติได้เนี่ยก็จะให้ไปลองถ้าติดนี่ก็ก็จะดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะ
อืม อืม
ให้เขาเดินไปในส่วนของทางทีมชาติแล้วก็มองถึงเรื่องที่จะต้องอ่าได้ได้รับทุนนะครับแล้วก็ไปเรียนต่อที่อเมริกาด้วย
อืม อ๋ออยากให้ได้รับทุนไปเรียนที่อเมริกาด้วยถ้าไปทีมชาติได้ก็โอเค
ครับผม
วันนี้ครอบครัวกันทาได้มาคุยกับพวกเราคุณพ่อ มีอะไรที่จะฝากฝังถึงบรรดา ผู้ปกครอง ที่อยากให้ลูกๆเล่นกอล์ฟผมว่ากอล์ฟเนี่ยมันเป็นกีฬาของ ของความซื่อสัตย์ นะฮะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อคนอื่น นะฮะมีอะไรที่จะฝากฝังนะว่าจะเลี้ยงลูกให้เป็นนักกอล์ฟที่ดีได้เลี้ยงยังไง
ครับก็ ฝากถึงผู้ปกครองนะครับที่ มี น้องๆนะครับที่สนใจในส่วนของกีฬานะครับที่จริงคือกีฬาทุกชนิดนี่ก็มีประโยชน์หมดนะครับเพื่อให้เด็กได้พัฒนาการนะครับใช้ในส่วนของร่างกายนะครับแล้วก็ส่วนกีฬากอล์ฟเนี่ยนะทั้งสองคนก็เผอิญว่ามีมีโอกาสที่คุณพ่อได้เล่นกอล์ฟก็เลยต้อง ต้องให้เขาเล่นกอล์ฟด้วยนะครับก็จะได้ไปเป็นเป็นครอบครัวนะครับส่วนผู้ปกครองท่านอื่นเนี่ยก็ ถ้ามีโอกาสก็เป็นกีฬากอล์ฟนะครับก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้นอกห้องนะครับอันนี้ก็ฝากก็มีประโยชน์มากครับ
ครับ อ่ามีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมเนี่ยเพื่อนๆดูอยู่เนี่ย หืมลิลลี่
ก็ถ้าตอนนี้ใครเล่นกอล์ฟอยู่นะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะอืม
อืม ตามเชียร์หนูด้วยไหมคะ
อ่า หลุยอ่ะ
ก็ถ้าใครที่เล่นกอล์ฟ ก็ ทำให้มัน มีผลงานดีๆ
โอ้มีผลงานดีๆนะครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณสมปองน้องลิลลี่น้องหลุยนะครับที่สละเวลามาจากเมืองชล มาที่ห้องส่งของเราที่ Clubhouse Golf Channel ในวันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องการเรียนและเรื่องกอล์ฟด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ